ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ สาม เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็ตามที่บอกนะครับ ราคายังลงมาให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะ ยังวิ่งลงอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมาวิ่งเอาสักหลังเลือกตั้งไปแล้ว แล้วก็ลดดอกแล้วอะไรประมาณนี้นะ ในความคิดผมนะ ดังนั้นอาจจะยังลงได้อีกนิดนึง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Three Crypto นะครับ launch this week to keep an eye on นะครับ เป็นเหรียญใหม่นะ ชื่อ Lucy นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้จักเหรียญนี้มาก่อนนะ มันไปวิ่งอยู่ในฝั่งของ Raydium อ่า แต่ราคาดูอย่างนี้นะ เริ่มเป็นการ sideway ออกข้างเนาะ ถ้าไม่ทำ low ต่ำกว่า low เดิมแถว ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็โอเคนะ Grass อันนี้เหรียญแดกหญ้านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ มันก็น่าจะเป็นเหรียญปั๊มแหละนะ วัวควายอะไรต่างๆ ก็วิ่งกระทิงกันขึ้นไปอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวถ้าถึงเวลาปุ๊บมันก็ทิ้งหญ้าไว้ให้กินนะครับ ก็ระวังนิดนึง เออ ตามชื่อเหรียญเลย อ่ะ เซเลโบร นะครับ เซเลโบร อันนี้เหมือนราคาค่อยๆ swing high ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกัน เออ แต่ว่ามันก็เป็นเหรียญในฝั่งของพวก อ่า Raydium เหมือนกัน เนี่ย ในแพลตฟอร์ม Raydium ก็คือ Raydium อยู่ในฝั่งไหน อยู่ใน Solana นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ Ethereum ตอน Solana Dominate the ที วี แอล Chart นะครับ ก็เป็นสามผู้นำนะครับ ของตลาดตอนนี้เนาะ เอ ดา ไม่ต้องพูดถึงมันไม่ได้อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ Arbitrum กับ Polygon นี่ตอนนี้เละตุ้มเป๊ะนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเหมือนกัน เอ แวก ก็เหมือนจะเริ่มดูดีนะ ซุยก็โอเคนะ ในช่วงนี้นะครับ คนยังให้ความสำคัญกับมันอยู่ก็ยังไม่ลงแล้วกันนะ เออ อ่ะ มาที่สามเหรียญที่กำลังจะมีโอกาสวิ่งในสัปดาห์หน้า อันนี้มันให้เหรียญอะไรเอาไว้บ้าง ไปดูใน CoinGraph กันนิดนึง อ่ะ ตัวแรกเลยคือชื่อมากาทรัมป์นะครับ เป็นเหรียญชื่อทรัมป์นั่นเองก็อาจจะเตรียมตัวบินและดูทรงแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้จะ fake dump ก่อนแล้วค่อยปั๊มไหม หรือว่าจะ dump ลงไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นการใช้นะ <laughs> ใช้อะไรยังไง อ่ะ อ๋อ โทษที เหรียญนี้มันชื่อมากาใช่ไหม มากา อีกเหรียญหนึ่งชื่อกามานะครับ กามาล่าแฮร์ริสนะครับ ก็เอากับเขาหน่อยนะ เออ ก็เหรียญนี้ก็ทำท่าเหมือนจะทำ cup and handle ถ้าเบรกขึ้นไป แต่ตัวนี้นะครับกำลังทำ rounding bottom อยู่นะครับ ก็ทรงค่อนข้างดูดีสำหรับกามาล่าแฮร์ริสนะ เออ ไม่รู้จะปั๊มขึ้นมาแล้วก็ dump ลงไปหลังแพ้หรือเปล่า หรือว่าแพ้แล้วก็จะปั๊มหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ มาที่ฝั่งโซลาน่าก็เหมือนเดิมนะ วิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้รอให้มันตั้งฐานได้แล้วค่อยเบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ข่าวไม่มีนะ อันนี้ดูแล้วคร่าวๆไม่มีอะไรน่าสนใจก็เลยขี้เกียจอ่านนะ อี ที เอฟ ไม่มีนะครับ ตลาดวันนี้แดงเถือกนะครับ แดง ทั้งตำบลทั้งหมู่บ้าน นะครับ แดงทุกตัว ไม่มีตัวไหนรอดเลยวันนี้ ไม่มีชาวสวนไม่ขึ้นมา มี จี แอล เอ็ม แอร์ นะ น่าจะเป็น Moon River Moonbeam เนี่ยนะ สวนขึ้นมานะครับ ตัวเดียวเท่านั้นเลยที่สวนขึ้นมาในวันนี้นะครับ เออ ตัวอื่น ไม่รู้ไปไหนหมดนะครับ อ่ะ ตามนั้น แหละอ้อเจ้า นะ total ของเรานะครับ สี่ ชั่วโมงวิ่งไต่ลงมาเรื่อยๆ ทำ lower low ลงมา สัญญาณกับตัวอาจจะยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ตรงนี้ เทียบกับโซนแล้วถือว่าเป็น low เดิมอยู่ใน สี่ ชั่วโมง อาจจะพอมีลุ้นว่าจะดีดกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันดู และถ้าเกิดว่า มองในมุมที่มันยังทำ lower high อยู่ ตรงนี้ lower high lower high ตรงนี้ก็ยังเป็น lower high ดังนั้นจุดนี้อาจจะเป็นจุดเก็บของสุดท้าย สำหรับ วันนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ดูใน day นิดนึงนะ day ก็ยังยก low อยู่เห็นไหม ยังยก low ขึ้นมา แล้วก็ ตัว อี เอ็ม เอ นะครับ ช้อนขึ้นมาที่ สองจุดสองสองห้า นะครับ แล้วก็มีการลากไส้กลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็ อาจจะเป็นจุดที่มีโอกาสที่จะเริ่มกลับตัว อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Day ก็ลงย่ำที่โซน low เดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็น จังหวะลุ้นเก็บของแล้วกันนะ เออ ไม่รู้ว่ามันจะล่อเมาหรือเราจะเป็นเมาให้มันล่อ <laughs> เอ๊ะ ยังไง ยังไงแกก็ยังเป็นเมาอยู่ดีนั่นแหละ แกเป็นเห็บไม่ได้หรอกนะ เออ นี่จากจุดนี้นะครับ ถ้าเราดูจากเส้นกดของ อาร์ เอส ไอ มันมีลักษณะของการที่ว่าเบรกออกมาหลุดกลับขึ้นมาใหม่ retest ขึ้นมาใหม่ retest อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นโซนที่ดีในการที่ลุ้นว่าจะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่ก็เตรียมปั๊มหนีขึ้นมาจากกรอบนี้สักทีนะครับ <coughs> เป็นกรอบหกเดือนที่ จะเจ็ดเดือนแล้วป่ะ นี่ สิบสาม มีนานะครับ ถึงตรงนี้ก็ สาม พฤศจิกานะครับ ก็ เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ ยู เอส ดี ที นะครับ ตามที่บอกเลยวันก่อน ทำท่าเหมือนจะไม่ยอมลง มันก็ดีดขึ้นมาจริงๆนะครับ เนี่ย เราตีเป้าแฟกไว้ แต่เป้าแฟกตรงนี้ผม ไม่แน่ใจว่ามันจะเอาใช่ตรงนี้มาใช้ไหม ถ้าเอาใช่มาถือว่าถึงเป้าแล้ว แต่ถ้ามันเอาเนื้อเทียนมาใช้ อาจจะยังขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับ เออ แต่คิดว่าถ้าเกิดเอาใช่มาใช้ตรงนี้ก็ถือว่าเบรกสามเหลี่ยมปุ๊บ ขึ้นมาแล้วถึงเป้าแล้ว แต่โดยมากส่วนมากตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็น เอ บี ซี หรือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไป ก็ต้องมาลุ้นกันดูแล้วกัน เพราะว่า ตอนนี้ลักษณะมันก็เหมือนจะทำ falling wedge ที่มีโอกาสที่จะดันราคาหนีขึ้นไปข้างบนได้ เออ ทีนี้ในฝั่งของ btc Dominant นะครับ เราจะเริ่มเห็นสัญญาณของความอ่อนแอ เพราะว่ามันไม่สามารถแตะบนได้ตลอด นึกออกใช่ไหม แตะตรงนี้อ่ะแตะบนอ่ะทะลุไปหน่อย ตรงนี้แตะบนอ่ะแต่ตรงนี้แตะไม่ถึงบนนะครับ เริ่มที่จะย่อลงมา Divergence ก็ยังไม่สามารถแตะด้านบนได้เหมือนกัน ยัง break di ไม่ได้นะครับ ดังนั้น Bearish Divergence มาแล้ว แต่จะดันทุรังขึ้นไปต่อได้หรือไม่นะครับ อันนี้ต้องมาติดตามกันตอนต่อไป ดูจาก Time Frame Day ก็เริ่มมีไส้หนึ่งไส้สองมาแล้วนะครับ ก็แปลว่าเริ่มหมดแรงนะ แต่ถ้าดูจากแท่ง week ยังมีความเป็นไปได้ ว่าสัปดาห์หน้าจะยังขึ้นต่อนะครับ ต่อมามาดูที่ตัวราคาของ btc กันนิดหนึ่งนะครับ แท่ง week เนี่ยเปิด reverse ลงมานะครับ เป็น reverse hammer แต่ว่าก็ยังถือว่ายังเขียวอยู่นะ ถ้ามันยังเขียวอยู่อาทิตย์หน้าอาจจะดันกลับขึ้นไปข้างบนใหม่ก็ได้ แต่ถ้ามันเปิดแดงลงมาแล้วทิ้งลงมาแบบสุดเลยเนี่ย แปลว่าสัปดาห์หน้าเราได้โดน โดนอะไรโดนเซ็ตย่อลงมาแน่นอนนะ เออ ก็ราคาก็จะร่วงตุบลงมา นี่เท่ากับว่าเราแดงมาทั้งหมด ห้า วันแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เปิดมาวันจันทร์อังคารอ่ะลากขึ้นไปเบรกแกล้งหลอกนิดนึง พอสัปดาห์ต่อมานะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ล่อใช่สุดเลยนะครับ สุดถึงเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วเรียบร้อย พอแตะปุ๊บมีการ reject เล็กน้อยนะครับ ลากราคาดันกลับขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นสัญญาณว่าโอเค ลงแท่งแดงใหญ่มา ดันราคากลับขึ้นใหม่ ไม่รอดติดต้านเช่นเดิมตรงนี้นะ ตรงนี้แท่งที่สองก็ reject ลงมาอีกเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ลงลึกมามากสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ถ้าให้เดาอาจจะมีย่ำย่ำหรือการทำ test low อีกรอบหรือเปล่าไม่รู้ หรือจะลงให้สุดตรงนี้ที่ หกสิบเจ็ด แล้วค่อยลากกลับขึ้นไป เพราะว่าถ้าตามเป้าที่เราดูเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานผมตีเป้าเอาไว้เนาะ มีไหมวะ อ่ะ ไม่มี โอเค ไม่เป็นไร ก็จากจุดนี้ที่ลากลงมานะครับ ตามที่เราดูกันเมื่อวาน ก็อาจจะมีเป้าอยู่แถวๆโซนนี้เนาะ bearish pennant นะครับ อ่ะ มาดูดิ ใช่ไหม เราเอาตรงนี้มาก่อน อ่ะ ตรงนี้คือความสูงนะครับ ของ target ของเราโดยประมาณนะ แล้วก็จากจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเบรกโซนนี้ลงมา เนาะ retest ไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะไหลลงได้อีกนิดนึงนะครับ ก็น่าจะหกหกหกเจ็ดอะไรประมาณแถวๆนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้หรือเปล่า เออ หรือว่าจะเป็นเนี่ยหนึ่งสองสามนี่คือ A อันนี้ก็หนึ่งสองสาม B แล้วก็ตรงนี้ก็หนึ่งสองสามอาจจะจบตรงนี้แล้วก็ได้ เพราะว่าถ้ามันจะกลับตัวจริงๆ ผมก็ว่ามันก็ไม่ควรที่จะหลุดต่ำกว่าโซน หกสิบเจ็ด ลงไป แต่ตรงนี้ถ้ากลับตัวจริงๆ มันก็ห้ามหลุด lower low แถวๆนี้นะครับ แนวรับน่าจะอยู่แถวๆโซน หกสิบเจ็ด ถ้าจะลงต่อนะ ตอนนี้ สี่ ชั่วโมงเรายังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวที่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ เด้งกลับขึ้นมาแต่ไม่มีได้อ่า เวฟ สิบ ขึ้นไปเสร็จกลับลงมาใหม่ ตัว แมค ดี ตัดลงอยู่นะครับ Sto ยังไม่ตัดขึ้นนะครับ ยังเปิดแท่งแดงๆลงมาอยู่ก็ยังไม่ปลอดภัยในช่วงนี้นะครับ ยังมีลุ้นที่จะย่อได้อีกจนกว่าจะถึงเลือกตั้งนั่นแหละ ในในในใดๆก็ตามนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นกรอบสามเหลี่ยมประมาณนี้ แล้วก็ไปลุ้นเบรกเอาพฤหัสกับศุกร์นู่นนะครับ ที่มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆก็ว่าไปเนาะ อ่ะ แท่งสัปดาห์ไม่สวย เออ แต่แท่งมันมันสวยไปแล้ว ดังนั้นแท่งนี้อาจจะลากลงกลับมาที่เดิมแล้วค่อยลากกลับขึ้นมาตอนสิ้นเดือนได้ไหมก็ได้ ไม่มีใครว่า หรือจะมองว่าแท่งนี้เป็นแท่ง retest เราอาจจะอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนแล้วเดือนหน้าค่อยปั๊มขึ้นมาก็ได้ ตราบใดที่เราไม่หลุดกลับลงมาข้างใต้ หกสิบห้า ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค เออ Ethereum นะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบเดิมนะครับ ราคาอาจจะมีย่อกลับลงมา เปิดแท่ง reverse hammer ลงมาเลยนะครับ แนวรับข้างล่างยังถือว่ายังเอาไว้อยู่นะครับ ยังรับไว้อยู่ เริ่มมีสัญญาณ doji มา หนึ่ง สอง เหมือนกันนะ ถ้า doji สาม ก็สามทหารเสือเตรียมกลับตัวขึ้นเนาะ เออ ดังนั้นถามว่ามีลุ้นกลับตัวอยู่ไหม ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ ต้องเบรก สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขึ้นไปให้ได้นะครับ มาต่อกันที่ บี เอ็น บี นะครับ อ่ะ บี เอ็น บี ตอนนี้นะครับ ก็วิ่งเป็นเทรนขาลงลงมาเช่นกัน สัญญาณกลับตัวใน อาร์ เอส ไอ เรายังไม่เห็น เวฟ สิบ ยังไม่เห็น แมค ดี เนี่ยค่อยๆไต่ขึ้นมา แต่ว่าก็ยังมีเปิดสลับส้มกันมาอยู่บ้าง Sto ยังไม่ตัดนะครับ ยังไหลได้อีก ดังนั้นผมว่าถ้าหลุดโซนนี้ก็น่าจะโซนนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ มาที่ Dada นะครับ ดาด้าบอกโอ้ยแกอย่าหวังจะเบรกขึ้นไปเลย ฉันบอกแล้วว่ายังไงแกก็หลุด สามพันสี่ร้อย เห็นไหมหลุดนะครับ ตอนนี้ย่ำย่ำอยู่ที่โซนโลเดิมนะครับแถวๆประมาณ สามสามห้าห้า สามสี่ แถวๆนี้ แนวรับ อาร์ เอส ไอ หลุดนะครับ ก็ลงต่อได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้วันนี้ก็จะไปลองดู อ่ะ มีคนขอมาชื่อเหรียญไกอาเนาะ ไม่รู้ใช่นักร้องวงไกอาหรือเปล่า นะ ถ้าดูจากเม็กซี่ที่ผมลองเปิดกราฟเก่าในอดีตขึ้นมาดูเนี่ย ตรงนี้น้องมีทำ two top เอาไว้อยู่ แล้วก็ทำ lower low ลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ทีนี้จุดนี้มันเป็นการเบรกแนวต้านออกมา แต่เบรกขึ้นมายังไม่ทันไรเลย มันทุบกลับลงมาที่เดิม จะเรียกว่าทุบกลับลงมา retest ก็ได้นะครับ ตอนนี้ low เนี่ย ที่มันทำ low เอาไว้โซนนี้ยังไม่หลุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณแถวๆหนึ่งสองห้ากว่าๆนะ หนึ่งสองห้าห้า ถ้าดูจาก time frame day เนาะ แต่ดูในสี่ชั่วโมงครับ ตรงนี้ก็มีการย่ำย่ำอยู่ในกรอบ แล้วก็ยังทำ low ลงมาอยู่เห็นปะ แต่ test low แล้วมันยังไม่หลุด อาจจะมีลุ้นที่จะเตรียมกลับตัวออกไปภายในช่วงค่ำคืนนี้ ถ้าทำไม่ได้ยังมีแนวรับเส้นนี้ที่มันเบรกออกไปยังรอรับอยู่ที่ พันสองร้อย แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า พันสองร้อย ไม่รอดนะครับ เออ ก็ต้องบอกว่าไม่รอดนะ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันที่เหรียญอื่นๆกันนะครับ DYDX นะ ตรงนี้ก็เละเหมือนกัน ไล่ปลดพนักงานเสร็จแล้วยังราคายังลงต่ออีกนะครับ แปลว่าผลประกอบการไม่ค่อยดีอย่างที่คิดแน่ๆนะครับ ดังนั้นก็ไอ้พวกบริษัทไหนที่มันมีข่าวร้ายออกมานั่นแปลว่ามักจะทุบนะ เออ มักจะทุบทิ้งนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ราคายังลงมามีการทำ lower low นิดนึงนะครับ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้เกิดใด เออ แต่ถามว่าราคาโซนนี้เคยเป็นแนวรับเดิมไหมก็ใช่ ก็อาจจะมีลุ้นที่จะรับตรงนี้แล้วก็ลุ้นเด้งกลับขึ้นไป ถ้าตลาดมันกลับตัวขึ้นนะ น้องเตี้ยนะครับ สารวันยังเตี้ยลงอยู่นะ เบรกออกไปแล้ว falling wedge แต่ราคาหนีกรอบ สี่จุดแปด ไม่ได้โดนลากกลับลงมาใหม่ใช้เวออกข้างไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รอค่อยๆยกไป คิดว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ย ไต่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 ไปเรื่อยๆนะครับ เออ โอกาสเด้งกลับขึ้นมาก็ตอนนี้แนวต้านใกล้ๆน่าจะแถวๆ สี่จุดเก้าสี่ ตรงนี้นะครับ ซี วี ซี หรือเจ้า Civic อ่ะ Civic เนี่ยเป็นเหรียญรอปั๊มนะครับ ผมบอกได้คำนี้ว่ามันเป็นเหรียญรอปั๊ม วิ่ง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 ปั๊ม วิ่งวิ่งวิ่งปั๊มนะครับ เป็นเหรียญ <laughs> เขาเรียกเหรียญรอปั๊มแล้วกัน เออ ฮะ เวลาขึ้นไปสุดคุณทิ้งหนีได้เลย แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาพอมันเริ่มลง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 มาสักพักหนึ่งพอมันเบรกแนวต้านได้คุณค่อยเข้า เข้าเสร็จปุ๊บเบรกเสร็จแม่งก็ไปเรื่อยๆของมันอ่ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าจบ ตรงนี้ A มาแล้ว A มาแล้ว A ยังไม่จบนะ ก็รอไปนะครับ รอมันจบ A แล้วเบรกออกมาได้มันก็ขึ้น B จึ๊กจักจึ๊กจักมา ถ้าไม่ผ่านพันสี่หรือเบรกขึ้นมาไม่ได้มากกว่านี้ ก็ลงต่อใช้เวออกข้างไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วค่อยขึ้น เนี่ยอารมณ์เหมือนตรงเนี้ยนะคุณดูนะ พอเห็นมันเบรกใช่ป่ะ มันก็ปั๊มขึ้นไป พอติดต้านไม่ผ่านก็ลงมาใหม่ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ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 ขึ้นใหม่ ดังนั้น Civic ก็ รอหาจังหวะ ตอนนี้ low ยังไม่ทำ low ใหม่นะครับ อาจจะมีลุ้นที่ จะมีการเบรกหนีออกไปได้ใน สัปดาห์หน้าเหมือนกัน นะ เออ แต่ถ้าเบรกตรงนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวลงมาย่ำที่ low เดิมอีกรอบที่ หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด นะครับ ไปต่อกันที่ ซี อาร์ วี นะ วันนี้ไหนๆจะมา Honda แล้วก็มาทั้งสองคันแม่งเลย เออ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วต้องแจกรถแล้วนะครับ โอ้ย มึงยังมีรถให้ใช้อีกเหรอ นะ <coughs> ตอนนี้เขาจะหนีไปรถไฟฟ้ากันหมดแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ ซี อาร์ วี ดัมดัมดัมลงมา low over high high over low สี่ชั่วโมง ไดไหม ยังไม่มีไดนะครับ ยังยกขึ้นมาอยู่ แล้วก็ตรงนี้ทำ low หลุดโซน สองพันหกร้อย ลงมานี่หนาเตอะเลยนะแนวต้านหนาเตอะ ทั้งเดือนนะแม่งวิ่งอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลย เออ ดังนั้นกว่าจะเบรกกลับขึ้นไป สองพันหกร้อย ได้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงแล้วกัน แต่ตอนนี้ถามว่าราคาน่าเก็บหรือยังก็น่าเก็บแล้ว นะ ไปต่อกันที่น้องเบต้าแคโรทีนนะครับ เป็นคิ้วเป็นฝ้าใช้เบต้าชิคะ อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่รู้เกิดทันกันไหม อ่ะ ตอนนี้นะครับเส้นกดนะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เส้นแนวรับนะครับที่ สัมผัสขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ <coughs> ก็จะสังเกตได้ว่าเบต้ามีการเบรกหนีกรอบแนวต้านออกมานะครับ เพื่อที่จะไปลุ้นขึ้นต่อเนาะ เออ ดังนั้นตอนนี้ ก็เป็นโอกาสถ้าเบรกหนีออกไปได้ยืนได้น่าจะกลับตัวขึ้นมา เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือห้าอีกเวฟหนึ่ง แล้วก็จบ <laughs> ทำไมมันเร็วอย่างนี้ คนอื่นเขายัง ไม่ได้มีเขาเรียกนะ มีสัญญาณกลับตัวเลย ก็ต้องบอกแล้วว่ามันจะมีพวกเหรียญแก๊งชาวสวนอยู่ เออ เหรียญแก๊งชาวสวนก็คือตลาดลงกูวิ่งสวนตลาดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่นะ หนึ่งในนั้นคือ ยู เอส ดี ที <laughs> นะ เป็นหนึ่งในการสวนตลาดเสมอนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ บี ซี เอส กำลังจะไปไม่ให้ไป น้องไม่อยากไป น้องวิ่งมุดกลับเข้า ช่องคลอด <laughs> นี่กำลังจะเกิดไม่ได้เกิดนะครับ อันนี้ก็ หนีตื้อตื้อตื้อออกมากำลังจะออกไปแล้ว กลับลงมาใหม่ที่เก่าเวลาเดิม แนวรับ สามร้อยสี่สิบ ให้ไว้ก่อน นะ ไม่หลุด ก็ใช้เวตรงนี้ไปก่อน แต่ถ้าหลุดก็ยังมีแนวรับขาขึ้นเส้นล่างตรงนี้ รออยู่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดถึงสามร้อยสามสิบ นะครับ เอ็กซ์ ที แซด นะครับ เอ็กซ์ ที แซด อ่ะ ย่ำลงมาแล้วเกิด divergence ในสี่ชั่วโมงในโซนด้านล่างตรงนี้ เออหลายๆเหรียญเนี่ยที่เห็นย่ำย่ำเนี่ยผมว่ามันก็มีไดอยู่พอสมควรนะนะตอนนี้ เออก็มีลุ้นนะที่จะ rebound กลับขึ้นใหม่นะสำหรับ เอ็กซ์ ที แซด หรือเจ้าเหรียญที่อยู่ดีไม่ว่าดีเอาขาไปเตะโซ่เล่น นะ เออ อ่ะน้องแฟนทอมนะครับเหรียญเลสเบี้ยนของเรา ตรงนี้มีไหมไม่มีแต่ว่าย่ำที่ low เดิมเนาะตรงนี้ย่ำย่ำถ้าเกิดทำ T-top นี่จบเกมหมดรอบขึ้นเลยนะ เออต้องลุ้นว่าอย่าหลุดใต้ห้าแปดเจ็ดตรงนี้นะ เออสัญญาณตอนนี้ก็ถามว่าเป็นเทรนขาลงชัดอยู่ไหมก็ชัดอยู่นะครับแต่ว่า อ่า มันก็เป็น อะไรเป็นวิกฤตในการที่จะเก็บของถูกแล้วกันก็ยังเป็นโอกาสด้วยในจังหวะนี้นะครับลุ้นเอาละกัน นะ เออ ไม่มีใดแต่สี่ชั่วโมงแตะ bottom แล้ว นะส่วนใหญ่มันก็จะตบลงมาอย่างนี้แหละในช่วงที่ตลาดกำลังจะเบรกกลับขึ้นใหม่ เออ มาในฝั่งของ แซด อี ซี กันบ้างนะครับ Z Cash ของเรานะครับเหรียญที่ดูเหมือนจะเป็น ความหวังเล็กๆของมวลมนุษยชาติ ก็ยังทำผลงานได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้ higher high มาแล้ว ตรงนี้ก็ยังทำ higher low อยู่ กรอบที่ดูเหมือนจะเบรกออกไป ก็ยังเบรกไม่ได้นะครับดังนั้นลักษณะนี้ก็ยังมีโอกาส dump ลงมานะครับหาเส้น เอ็ม เอ สองร้อยโซนสามสิบสี่อยู่ ถ้าหลุดสามสิบสี่ก็เละเป็นโจ๊ก นะครับ อ่ะทีนี้มาดูฝั่งไทยหน่อยดิว่ามีความหวังกับเขาบ้างไหม เหรียญฝั่งไทยดูเหมือนจะยังไม่อยากไปต่อซะแล้วนะครับ ครับคอยคอยครับนะครับออกมายกมือไหว้ทำป้ายโฆษณาอีกแล้วในตอนแรกบอกว่าห้ามทำกูก็งงมากว่ามันก็กลับมาได้นะครับสำหรับพี่ท็อปจิราตุด นะครับ ก็ ตอนนี้ ราคาลงมาย่ำที่ low เดิมอีกหนึ่งครั้งมีการทำ low หลุดไปนิดนึง อาร์ เอส ไอ ไม่ได้มีอะไรให้มันบ่งบอกว่า จะไปต่อได้เลย ดังนั้นตอนนี้ ได้แต่ภาวนานะครับตีฟิโบขึ้นมานะครับแล้วก็ดูว่ามันจะย่อมาตรงไหนให้เก็บ นะ นะตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง ถ้าดูทรงนี้เอาไม่อยู่ก็ต้องไหลมาห้าสิบ เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า โซน หกสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับเป็นปราการด่านถัดไปนะครับเอาใจช่วยรอเก็บของลุ้นไปต่อใน เดือน แค่กลางเดือนแล้วกัน อ่ะ เจฟินนะครับก็ยังอยู่ในกรอบนี้เหมือนเดิมนะโลยกขึ้นไฮยกขึ้นแต่ตรงเนี้ยเบรกไม่ได้ ต้องรอจังหวะอาการผมคิดว่าเดี๋ยวคงมาแหละนะ เออคิดว่าเดี๋ยวคงมา คงได้จังหวะมาสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งนะครับอ่ะ ไปดูที่ไอ้หนูอะตอมนะครับไอ้หนูอะตอม Atomic Kitten เอาไม่ใช่คนละเรื่องอันนั้นแมว อ่ะ ตรงนี้นะครับก็ จะเห็นกรอบมันเนาะว่ามันเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างอยู่ตรงนี้ นะครับแต่มีการหลุด low ลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็ตรงนี้ รอให้มันทำ harmonic กลับขึ้นไปแล้วกันนะ ทรงนี้ก็น่าจะวิ่งต่อลงมาข้างล่างประมาณนี้นะครับ เออนี่แบบนี้นะครับ ก็ อาจจะทิ้งลงมารอให้เบรกก่อน ถ้าเบรกได้ก็พุ่งกลับที่เดิม เพราะว่าตรงนี้ดูแล้วเหมือนมันเป็นโซนการ sideway ออกข้าง ถ้ามันสัญญาณดีๆ เดี๋ยวมันก็วิ่งกลับขึ้นไปข้างบนใหม่ เออ มาดูที่ Maker กัน ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ตลาดซึมเศร้าเหงาหงอยมาก แล้วราคาก็ทิ้งดิ่งเหมือนคน panic sell กัน โดยที่พวกมึงไม่รู้เลยเหรอว่าหลังเลือกตั้งทุกทีมันก็จะขึ้นกัน แต่ตอนนี้อาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เบื่อเบื่อตลาดอาจจะหนีไปก่อนนะการไปเที่ยวไปอะไรก็ว่าไปนะ Maker นะครับ เด้งดึงขึ้นมายังไม่ทันไรวิ่งกลับลงมาที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับลงมา test แนวรับกันนิดนึงว่าขึ้นไปแล้ว เอ้ย นี่มันหนึ่งสองสามสี่หรือเปล่า เออ ยังมีห้าอีกหนึ่งทีไหม หรือว่าเป็นการ rebound B ขึ้นมาแล้วจบ B แล้ว จริงๆ ถ้าดูจาก falling wedge ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเริ่มกลับตัวเท่านั้นเอง เพราะว่าขึ้นมาไม่ผ่าน เอ็ม เอ สองร้อย ผ่าน พันสามร้อย ได้เตรียมกดลองนะครับ ถ้ายังผ่านไม่ได้รอไปก่อน นะ อ่า เหรียญจุ้ยของเรานะ วันนี้ก็ เบรกขึ้นไปกับ retest ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้ตรงนี้เป็นลักษณะของขา B ไหมต้องระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าน้องหลุดกลับลงมาในโซนข้างล่างต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด ลงไปนะครับ เตรียม bye bye เถี่ยได้เลยนะครับ น้องจะกลับอำลา <laughs> นะ ไม่ได้ไปต่อแน่ๆนะ แต่จริงๆถ้ามองจากโซนตรงนี้ หนึ่ง สอง ขึ้นมาเนี่ย ลักษณะตรงนี้มันคือ wave สาม เนาะ ลักษณะเหมือนเป็น wave สาม มีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม แล้วตรงนี้ลุ้นเป็น wave สี่อยู่ นะ แล้วจะทำห้าขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งเพื่อจบรอบได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้ยังไงก็ หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันต่อไปนะครับ เหนื่อยตามกราฟ กราฟพาเหนื่อย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณครับ